สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปปลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ สำหรับลาวพัฒนาหลังจากเด็ดลุน เด่นหลุดมาสามครับ มาสามรอบ รอบที่แล้วเด่นมานะครับ ชุดเต็ม ศูนย์สอง มาผมอะ ไปลบ ไปลบ ศูนย์สอง ออกจากตัวที่ผมชอบ ไปเอา สามเจ็ด แทน เจ็บหน้าตีมือตัวเองครับ ก็ถ้าใครเล่นชุดเต็มก็ได้นะครับ ถ้าใครเจาะอย่างเดียวชุดเน้นก็ต้องขออภัยครับ เนาะลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อแล้วกันครับ รอบที่แล้วประหยัดตัวเลขมากนะครับ ศูนย์สองเก้า นะครับ ศูนย์สองเก้า ออก สองเก้าสอง ศูนย์สอง ครับ สองเก้าสอง ศูนย์สอง เด่นจากรอบที่แล้วผมว่าสองน่าจะยังอยู่ครับ เขาว่าผมว่า จะมาหรือเปล่า สองทุ่มเกือบครึ่งของวันพุธที่สิบสี่รู้ผลครับ เด่นสุดที่จับได้ยังคงเป็นสองครับ วิ่งบนรุ่นล่างสองครับ เด่นสุดศูนย์ไอ้ขอไว้เด่นสุดสองรองหนึ่งครับ เนาะ ชุดเต็มครับ ศูนย์หนึ่งสอง สี่เก้าครับ ศูนย์หนึ่งสองสี่เก้าครับ ก็จะตัดจากชุดสิบหางให้เหลือหกหางและสามหางที่ชอบนะครับ ชุดเต็มสามารถนำไปเจาะได้ทั้งลาวพัฒนาหกตัวลาวพัฒนาสี่ตัวครับ สุดแท้แล้วแต่ท่านจะนำไปเล่นลาวพัฒนาลาวพัฒนาอย่างไรนะครับ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองสี่สอง หนึ่งสี่หนึ่งเก้า หนึ่งสองสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งเก้า สี่เก้า ศูนย์เก้าครับผม มัดหนึ่งเข้าไปครับ ก็สามตัวที่ชอบนะครับสามตัวที่ชอบมากก็คือ หนึ่งสองสองหนึ่งครับ หนึ่งเก้าครับ แล้วก็สี่เก้าครับผมสี่เก้าเก้าสี่เนาะสามหางที่ผมชอบนะครับ สามตัวครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสี่สองหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งศูนย์เก้าครับ สำหรับลาวพัฒนาประจำวันพุธนี้ได้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถนัดอย่างไรเล่นอย่างนั้นแล้วกันเนาะถ้าถูกใจได้ที่ผมวางตามครับไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ